โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยครับและในวันนี้ล่าสุดเพื่อนๆในที่สุดนะครับสิ่งที่รอคอยเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วครับนั่นก็คือ D-Day Event D-3 นะครับหลังจากที่ผ่านเวลา reset วันตอนบ่ายสองเนี่ยมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วครับนั่นหมายความว่ากิจกรรมต่อไปที่จะมาเนี่ยก็คือ collabo เพื่อนๆสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับเรียกได้ว่าตามโผเป๊ะเลยนะครับที่สำคัญ collabo ที่จะมาเนี่ยเขาก็ได้มีปล่อยคลิปสั้นๆนะครับให้เราเดากันเหมือนทุกครั้งนะแล้วไอ้คลิปนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ดูเนี่ยผมเชื่อว่าใครที่รู้จักตัวละครนะ ก็คือเดาได้เลยอะว่าโคที่มาคืออะไรนะครับเดาได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ว่ากันเลยครับ อ่านี่ครับ มันก็จะมีเงาตัวละครนะครับแล้วก็จะมีแสงนิดๆแล้วก็เขียน D สามนะ อ่าดูอีกครั้ง เอาจริงเพื่อนๆรู้สึกคุ้นๆไหมครับคือ <laughs> ถ้าเกิดใครที่เล่นเกมคล้ายๆผมเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนรู้แน่นอนนะกับเงาสองตัวละครนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยแล้วกันว่าไอ้เงาสองตัวนี้เนี่ยมันคือใครแล้วก็ collabo จากเรื่องอะไรนะครับ อ่ะผมก็ขอตัดมาที่คลิปของ Netmarble นะครับอีกเกมหนึ่งนะ Tower of God เพื่อนๆนี่เลยครับเงาตัวข้างหน้าเพื่อนๆ <laughs> บอกเลยว่าน้องยอนแน่นอนครับน้องยอนตัวนี้แน่นอนยอนอีฮวานะครับ จะบอกว่าน้องยอนตัวนี้เนี่ยมันมาช่วง ใกล้ต้นเกมของ Tower of God New World เพื่อนๆแล้วประเด็นคือตัวน้องโคตรเก่งโคตรเก่งแบบโคตร meta นะครับไปได้ทุกคอนเทนต์เลยนะเป็นตัวละครสายเวทที่มีพลังทำลายล้างสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าน้องยอนในเกมเจ็ดบาปที่ทีมงานเขาเอามาเนี่ยพลังทำลายล้างของเธอจะแรงขนาดไหนจะมาถล่ม meta ตอนนี้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับยอนอีฮวาผมว่าน่าจะเป็นเผ่ามนุษย์ละมั้ง อืมคิดว่าน่าจะเป็นมนุษย์นะคงไม่ใช่ไม่ระบุหรอกสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับอ่ะก็ดูอีกครั้งนะครับน้องยอนนะ โอ้โหพลังธาตุไฟนะเพื่อนๆไม่แน่นะยอนเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มีแบบเอฟเฟกต์ไฟไหม้ก็ได้นะ โอ้โหถ้าเอฟเฟกต์ไฟไหม้มานะครับไม่อยากจะคิดเลยถ้ามันไหม้เนี่ยผมว่ามันต้องแรงกว่าเดมิเอิร์ธเพื่อนๆเพราะมันเป็นตัวที่มาใหม่นะครับแต่อย่างที่บอกครับตรงนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าน้องยอนเนี่ยความสามารถจะประมาณไหนนะก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะเดาเนี่ยก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้นะส่วนอีกตัวครับจะเป็นอูแลกมาซิโนครับไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้ในเกม Tower of God นะครับสีที่เอามาเนี่ยสีฟ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัวละครสายแทงเพื่อนๆไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ามันมาเกมเจ็ดบาปเนี่ยมันจะเป็นแทงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ต้องมารอดูกันนะแบบเนี้ยก็จะมี skill barrier อยู่นะครับแล้วก็มีท่าเคาน์เตอร์ด้วยนะ เฮ้ยไม่แน่ <laughs> อาจจะมีเคาน์เตอร์หรือเปล่าสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ก็สำหรับอูแลกตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะมาเป็นเหมือนจาฮาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้ามันมาเป็นเหมือนจาฮาเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลอูแลกเพื่อนๆ แล้วถ้ามันเป็นข้อมูลอูแลกนะครับนั่นหมายความว่าอูแลกตัวนี้น่าจะเป็นเผ่าไม่ระบุนะ เออ คิดว่าน่าจะเป็นเผ่าไม่ระบุได้อยู่สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปตามที่เดานะ ผมว่าอาจจะมีมนุษย์หนึ่งแล้วก็ไม่ระบุหนึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่ครับสำหรับ collabo นี้นะ อ่ะก็เดี๋ยวเรากลับมาที่เกมเจ็ดบาปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูตัวละครเก่าหน่อยแล้วกัน ของ collabo Tower of God ที่มาปีที่แล้วนะครับ ว่ามันมีตัวละครอะไรมาบ้างเผื่อใครที่มาเล่นไม่ทันนะ จะได้ตามกันถูกนะครับว่ารอบนี้เนี่ยเราควรจะเปิดหาไหมนะครับกับตัวละครเก่าทั้ง สาม ตัวนะอ๋อใช่แล้วก็ประเด็นคืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทีมงานเนี่ยเขาจะแจกตัวละครอะไรนะครับสำหรับรอบนี้นะ โดยปีที่แล้วตัวละครที่แจกเนี่ยจะเป็นพระเอกเพื่อนๆนี่ครับ <laughs> จูไวโอเลเกรสนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เป็นพระเอกเพื่อนๆคอนเทนต์ที่ลุยก็จะเป็นคอนเทนต์ พี วี อี เป็นหลักนะครับพวกคอนเทนต์ทำคะแนนกับบอสเนี่ยบอกเลยว่าจูไวโอเลตัวนี้มีโอกาสได้ใช้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายปั่นคะแนนบอสได้ตัวนี้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับจูไวโอเลนะครับเอกลักษณ์ของเขานะครับเมื่อเริ่มต่อสู้ใน พี วี อี จะมอบพลังหนามให้กับตนเองสอง turn ครับและเมื่อพลังหนามถูกถอนออกนะครับจะสามารถถอนเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดที่ติดบนตัวอัศวินพวกพ้องพร้อมกับเพิ่ม rank skill ของตนเองอีกทั้งเมื่อถอนพลังหนามจะเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน หนึ่ง ครั้งนะครับสำหรับเอฟเฟกต์พลังหนามเนี่ยก็คือจะช่วยเพิ่ม damage ที่อัศวินพวกพ้องพวกพ้องสร้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของจูเวลเลครับจะเพิ่มค่าเอฟเฟกต์ buff ที่เกี่ยวข้องกับ stat ที่ติดอัศวินพวกพ้องใน พี วี อี ครึ่งหนึ่งพูดง่ายๆก็คือจะทำให้เอฟเฟกต์ของ buff เนี่ยมันทรงประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อนๆและแน่นอนความสามารถนี้นะครับมันก็มาคู่กับ skill ของเขาด้วยครับเพราะ skill ของจูไบโอเลเนี่ยเขามี skill buff อยู่ด้วยเพื่อนๆโดยที่ขั้นสามนะครับจะสามารถถอนเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดที่ติดบนตัวพวกพ้องพร้อมกับเพิ่ม stat พื้นฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn และยังมอบเอฟเฟกต์คุ้มกัน debuff ให้อีกด้วยนะครับและบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ ทำการ์ด buff ขั้นสามง่ายมากเพราะมัน combo กับเอกลักษณ์เพื่อนๆเมื่อพลังแห่งหนามโดนถอนออกใช่ป่ะเขาก็จะสามารถอัพ rank การ์ด skill ของตนเองได้นะครับส่วนอีก skill หนึ่งครับจะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับที่มีความสามารถ debuff ลดความสามารถด้านป้องกันของศัตรูเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn นะครับส่วนที่ขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะสามารถลดได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มเป็นเวลาสาม turn ครับส่วนท่าไม้ตายครับจะโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับโดยมีเอฟเฟกต์ summon แล้วก็จะมอบพลังแห่งหนามซ้ำให้กับตนเองอีกครั้งเป็นเวลาสอง turn ครับสำหรับจูเวลเลตัวนี้เนี่ยผมคิดว่า rerun ครั้งนี้ทีมงานเขาก็น่าจะแจกเหมือนเดิมนะแล้วประเด็นคือถ้าทีมงานเขาแจกเนี่ยเวลาที่มัน rerun นะครับไม่แน่มันมีโอกาสเหมือนกันที่เขาจะแจกตัวละครเก่าเพิ่มมากกว่าหนึ่งตัวด้วยนะก็สำหรับอีกสองตัวที่มาในรอบที่แล้วนะครับจะเป็นตัวที่ผมได้เพิ่งลงคลิปไปนั่นก็คือชั้นลับข้อมูลจาฮานะครับโดยจาฮาตัวนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นข้อมูลเพื่อนๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเผ่าพันธุ์ไม่ระบุนะครับและอย่างที่ผมได้เกริ่นๆไปเมื่อสักครู่นะตอนที่พูดถึงอูแลกมาซิโนนะครับว่าไม่แน่ อูแลกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นข้อมูลก็ได้ คือถ้ามันมาเป็นข้อมูลเนี่ยมันก็จะเป็นไม่ระบุเหมือนจาฮาร์ดนะ ก็สำหรับความสามารถจาฮาร์ดเนี่ยผมไม่พูดในคลิปนี้แล้วกัน เพราะว่าบอกเลยว่า <laughs> มันอธิบายกันยาวมากเพื่อนๆ ใครที่อยากจะดูความสามารถจาฮาร์ดนะครับ ลองไปดูคลิป พี วี พี ที่ผมลงไปล่าสุดได้นะครับ คลิปนั้นผมอธิบายไว้หมดแล้วนะ ก็คลิปนี้ผมขอสรุปแบบสั้นๆแล้วกันสำหรับจาฮาร์ดนะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นตัวที่เล่นกับท่าไม้ตายเป็นหลักเพื่อนๆ ถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องมีติดไว้ใน ไอ ดี ถ้าอิงจากความสามารถปัจจุบันนะครับ บอกเลยว่ามันค่อนข้างเป็นตัวเฉพาะทางเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องมีติดไว้ใน ไอ ดี นะครับ มันเหมือนเป็นตัวละครอินดี้อ่ะ เออ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นอยากจะปั้นเนี่ย จะต้องลงทุนค่อนข้างเยอะกับตัวละครตัวนี้นะครับ แต่ตรงนี้ขอย้ำอีกที เป็นความสามารถก่อนที่จะ rerun นะครับ เพราะการ rerun กลับมาครั้งนี้เนี่ย ตัวละครเก่าทุกตัวผมเชื่อว่ามันได้รับการ buff ทั้งหมดแน่นอนนะ แต่มันจะ buff มากหรือ buff น้อยเนี่ยต้องมารอดูกันอีกทีครับ เพราะถ้าเรามาดูนะครับจาก collabo เก่าๆมันมีตัวละครหลายๆตัวนะครับที่เขาได้รับการ buff แล้วมันติด meta ยันปัจจุบัน มันก็มีให้เห็นอยู่นะครับ แต่ตัวละครอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จำนวนค่อนข้างมากเหมือนกัน ถึงแม้ได้รับ buff ไปแล้ว ไม่ได้เอากลับมาเล่นเนี่ยมันก็มีนะครับ ดังนั้นตรงนี้เพื่อนๆยังไม่ต้องรีบตัดสินใจครับ รอดูตอนที่จะเข้าจริงอีกทีก่อนนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับจะเป็นเจ้าหญิงจาฮานฮายูรินะครับสำหรับฮายูริเนี่ยบอกเลยว่าตอนที่เธอมานะ เป็นตัวละครที่น่าสนใจที่สุดแล้วสำหรับ collabo Tower of God ปีที่แล้วนะ เพราะความสามารถของฮายูริเป็นตัวละครที่เอามา support comp มนุษย์ได้ดีโคตรๆ ทั้งทำให้เผ่ามนุษย์เนี่ยมันถึกขึ้น แล้วก็ป่วนคอยขัดขวางศัตรูได้อีกด้วยนะครับ ด้วยเอกลักษณ์ความเชื่อที่สืบต่อกันนะครับฮายูริจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคนได้นะครับ และหากตนเองใช้ skill หรือพวกพ้องเผ่ามนุษย์ได้รับ damage จากการใช้ skill ใน turn ศัตรูฮายูริจะทำการมอบน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งกุหลาบให้กับศัตรูคนดังกล่าวเป็นเวลาสี่ turn นะครับ และเมื่อตนเองใช้ skill กับศัตรูขณะที่น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งกุหลาบทับซ้อนสูงสุด จะมอบเอฟเฟกต์ทำให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill ทั้งหมดไม่ได้เป็นเวลาหนึ่ง turn ครับ และ เอฟเฟกต์น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งกุหลาบนะครับ มันก็ไม่ใช่แปะเฉยๆนะ มันยังช่วยลด damage ที่ศัตรูสร้างได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถทับซ้อนได้ถึง สาม ครั้ง หรือว่าลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอกลักษณ์เนี่ยว่าน่าสนใจแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ ทีเด็ดกว่าเนี่ยมันคือวัตถุศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ เพราะว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของยูริจาฮานนะครับ สั้นๆ แต่โคตรทรงพลังนะ มันสามารถเพิ่มต้านคีแล้วก็ป้องกันคีของพวกพ้องได้อย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วจริงๆอันนี้เนี่ยมันไม่ระบุเผ่าพันธุ์ด้วยนะ แต่เงื่อนไขของวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้คือฮายูริจะต้องอยู่ในสนามด้วยนะครับ ส่วน skill ใช้งาน skill แรกเนี่ยก็บอกเลยว่าป่วนมากใน พี วี พี เพราะจะเป็น skill ถอนตั้งท่าเพื่อนๆ อ่านี่เลย ส่วนท่าที่สองนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นท่าหมู่ครับ และที่ขั้นสองครับ สามารถถอนเอฟเฟกต์ buff ของศัตรูทั้งหมดได้นะครับ ส่วนที่ขั้นสามก็จะถอนทั้งเอฟเฟกต์ buff รวมไปถึงเอฟเฟกต์ตั้งท่าด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตายฮายูริจะทำการมอบน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งกุหลาบให้กับศัตรูหนึ่งรายเป็นเวลาสี่ turn นะครับ โดยจำนวนน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มอบเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลไม้ตายนะ หลังจากนั้นก็จะสร้าง damage หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี โดยไม่ติด critical นะครับ แต่ว่าจะมีเอฟเฟกต์ตัดตอนอยู่นะครับ ก็จะสร้าง damage เพิ่มเติม เจ็ดสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Damage Critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วประเด็นคือชุดของยูริเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่ามันสวยทุกชุดเพื่อนๆ เอาจริงผมชอบอาวุธมากเลยอะอาวุธคือ create มากนะครับดู โคตรเจ๋งนะอาวุธของฮายูรินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ข้อมูล Update collabo เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับ collabo ที่มาแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่ามี live stream แน่นอนเพื่อนๆ คิดว่าน่าจะมาวันที่ สามสิบ นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมา Update ให้กับเพื่อนๆอีกทีนึงแล้วกัน บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเกม เจ็ดบาปเนี่ยมันมีคลิปให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนละกัน แล้วก็คำถามทิ้งท้ายเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับ collabo Tower of God รีรัน นะครับ ก็เขียนแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะ ผมก็อยากรู้นะว่าแต่ละคนเนี่ยคิดยังไงนะครับสำหรับผมนะ ณตอนนี้นะ คือต้องบอกว่าผมก็โอเคครับเออคือ Tower of God เนี่ยมันยังเป็นเรื่องที่ผมเคยดูไง คือถ้ามันเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยดูเลยเนี่ย ผมก็น่าจะไม่อินสุดๆนะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังมีบางส่วนที่แบบเออเหมือนเชื่อมกันอยู่อะผมก็เลยยังพออินไปได้ด้วยอยู่นะ แต่ติดอย่างเดียวเลยจริงๆ ตัวละครที่มาเนี่ย คือผมอยากให้ไอ้เคมาเพื่อนๆ <laughs> ผมอยากได้ไอ้พี่เคมากเลยนะครับ เสียดายมากที่พี่เคไม่มากับเราในรอบนี้นะครับ อ๋อใช่แล้วก็อย่างหนึ่งเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันอีกทีด้วยว่าโครอบนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครที่สามารถเลื่อนขั้นได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าจาก collabo ล่าสุดสลามเนี่ยมันมีตัวละครเลื่อนขั้นไปได้แล้วไง ผมคิดว่าโคนี้เนี่ยทีมงานเขาก็อาจจะเอาระบบเลื่อนขั้นนะครับกลับมาใช้อีกรอบนึงก็เป็นไปได้นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วครับ ถ้าไม่จบตอนนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้จบคลิปนะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่เข้ามารับชมมากครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย